เป็นนักสำรวจใต้ท้องทะเล เขารู้มาว่าในจุดหนึ่งของพื้นที่แห่งนี้ เคยมีเรืออับปางลำหนึ่ง จึงว่าจะลงไปตรวจสอบดูสักหน่อย เผื่อว่าจะเจอกับอะไรที่เป็นของมีค่า ท่ามกลางความมืดใต้น้ำนั้น ชายหนุ่มก็เห็นกับสิ่งของมากมาย ที่ส่วนใหญ่มันได้ถูกโซ่ล่ามเอาไว้ พอสำรวจต่อไปเรื่อยๆ เขาก็เจอเข้ากับสิ่งที่ทำให้ตัวเองต้องขนลุกอย่างที่สุด เพราะขณะนั้นได้มีร่างกายของผู้หญิงคนหนึ่ง ปรากฏออกมาอย่างน่ากลัว ซึ่งในความเป็นจริงนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ ที่จะมีคนอยู่ใต้น้ำลึกแบบนี้ โดยที่ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเธอคือใครกันแน่ แต่คลิปนี้ก็เป็นที่โด่งดังมาก อัลเบอร์โตพร้อมกับทีมงาน ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่อาคารแห่งหนึ่ง ที่ปัจจุบันโดนทิ้งร้าง เนื่องด้วยเหตุผลทางกฎหมาย น่าเศร้าที่สถานที่แห่งนี้ ดันมาเกิดเหตุฆาตกรรมอยู่บ่อยครั้ง และชาวบ้านก็ยังเชื่อว่าวิญญาณเหล่านั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ เริ่มสำรวจไปเพียงไม่นาน จู่ๆสัญญาณของอุปกรณ์ก็ดังขึ้น เหมือนกับว่าจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติที่มองไม่เห็นกำลังอยู่รอบตัวพวกเขา
Los hacen su hogar y por eso vemos tanta ropa tirada, ¿no? Y tantas pues, situaciones así como... ¿Sí? ¿Qué onda con esto? Tony en la otra cámara y Charlie por el riesgo que puede haber en este tipo de lugares, por si saliera.
ช่วงขณะที่ตรวจสอบกันต่อไป จังหวะนั้นเองที่มีเสียงคล้ายแก้วแตกดังขึ้นมา ประกอบกับที่กล้องได้จับภาพสิ่งลึกลับเอาไว้ เป็นช่วงที่อัลเบอร์โตได้หันไปรอบๆ ระหว่างนั้นไฟฉายของเขาก็ได้ไปกระทบใส่เงาดำที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์กำลังจ้องมองมาจากอีกฝั่ง ไม่แน่ว่าเงาดำนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในดวงวิญญาณที่เคยเสียชีวิตอยู่ที่นี่ก็เป็นได้
Hay muchísima ropa tirada, muchísima.
¿Oyeron eso? Sí.
เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านี้ ชายคนนี้ได้รับซองจดหมายปริศนา ซึ่งในจดหมายนั้นระบุเกี่ยวกับสถานที่อันน่ากลัวแห่งหนึ่งเอาไว้ เขาเตรียมตัวอยู่หลายสัปดาห์ สุดท้ายก็ว่างพอจะลองไปตามแผนที่ของจดหมาย พอมาถึงชายหนุ่มก็ทราบว่าสถานที่ดังกล่าวคือพื้นที่รกร้าง เริ่มคิดแล้วว่าจดหมายที่ได้รับมาอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหนือธรรมชาติ กาจังจึงได้พิสูจน์เรื่องผีโดยการนำน้ำไปเทใส่ภาชนะ เพราะถ้าหากว่ามีผีอยู่ในนี้จริงๆ น้ำในภาชนะนั้นจะเคลื่อนไหว แต่พอลองอยู่หลายนาทีที่นี่ก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ กาจังจึงว่าจะกลับบ้านเลยดีกว่า ซึ่งระหว่างทาง ชายหนุ่มก็บังเอิญเจอกับสิ่งที่น่ากลัวอย่างไม่คาดฝัน เพราะเบื้องหน้าของเขาในตอนนี้ได้ปรากฏเลือนร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ยืนหิ้วถุงและมองมาที่เขาจากด้านบน กาจังก็ถึงกับสะดุ้ง ก่อนที่จะตั้งสติแล้วรีบเผ่นหนีออกมาจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว น่าสงสัยเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ แล้วคนที่ส่งจดหมายมานั้นจริง ๆ แล้วต้องการอะไรกันแน่
いや、やめとこう。
พี่แขกอันลาได้พาเพื่อนซีคนหนึ่งเข้ามาสำรวจอาคารร้างด้วยกัน ก่อนที่จะมาที่นี่เขาอ่านข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ต ว่าอาคารร้างแห่งนี้เป็นที่พักอาศัยของยิน พอมีเรื่องผีสางเข้ามาเกี่ยวข้อง อันลาจึงสนใจเป็นพิเศษ การสำรวจดำเนินไปด้วยความระแวง ทั้งสองรู้สึกถึงบางสิ่งที่มันแปลกๆ จึงได้พากันวิ่งขึ้นไปชั้นบน ก่อนที่เห็นกับใครบางคนที่โผล่ออกมาจากในห้อง แล้ววิ่งผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว
يا حد.
เมื่ออันลาและเพื่อนได้เห็นสิ่งนั้น ก็วิ่งตามไปทันที แต่ก็ไม่เจอใครคนนั้นแล้ว ได้ยินเพียงแต่เสียงที่ร้องโหยหวนออกมา ไม่รู้ว่าสิ่งที่เจอนั้นคือยินหรือคนไร้บ้านกันแน่ เล่นเอาพวกเขาวิ่งหนีกันกระเจิง
امسك امسك امسك. وين بتروح؟ وين بتروح يا حمار؟ وين بتروح؟
โรงพยาบาลร้างโอเซาพิตสเบิร์กเป็นสถานที่ผีสิงยอดนิยม นักล่าท้าผีจากทั่วสารทิศที่เข้ามาสำรวจ ต่างก็บอกกันว่ามันเฮี้ยนจริง และวันนี้ก็เป็นคิวของดีนที่เขาได้มาสำรวจที่นี่เพียงลำพัง เพียงไม่นานดีนก็ถูกต้อนรับด้วยเสียงดังโครมคราม จนทำเอาเขาชักใจคอไม่ดี ต่อมาเขาก็พยายามติดต่อสื่อสารกับดวงวิญญาณด้วยอุปกรณ์ที่พกมา ก่อนที่จะมีเสียงแปลกๆดังขึ้นอีกครั้ง สื่อเหมือนว่าวิญญาณได้อยู่ใกล้เขาแล้ว
Hello.
Hello? Did somebody die on one of these beds here? I'm pretty sure it just said a witch. Whoa! What the hell?
หลังจากนั้นดีนก็เจอกับลูกโป่งตรงทางเดิน เขาได้ขอร้องให้ผีในนี้แสดงพลังงานผ่านลูกโป่งใบนี้ และ 5 นาทีหลังจากนั้น ลูกโป่งมันก็ได้ขยับเองจริง ๆ ถัดมาดีนก็เดินไปอีกห้องหนึ่ง ในห้องนั้นเขาก็เห็นกับหุ่นจำลอง ที่มันก็ดูน่าขนลุกพอสมควร ระหว่างที่กำลังสำรวจต่อไป ดีนก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมาจับที่ข้อเท้าของเขา ก่อนที่เจ้าตัวจะหันหลังไป แล้วเจอกับอะไรบางอย่าง แน่นอนว่าเขาต้องเกิดความกลัว และเผ่นแนบออกมาจากบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว
I don't know what it is about this Chica Rica right here, but like every time I come here, I don't know. Something just grabbed my ankle. Oh, something just grabbed my ankle. Whoa.
วัยรุ่นแก๊งนี้รู้ข้อมูลมาว่า อาคารร้างแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้โรงเรียนมีผีสิงอยู่ จึงได้เกิดความคึกคะนอง และพากันเข้าไปตรวจสอบในสถานที่ดังกล่าว แต่หากมาในกลางคืนก็คงจะดูน่ากลัวจนเกินไป พวกเขาจึงเลือกมาในตอนกลางวันแทน เพราะถ้าหากเจอผีก็อาจจะไม่น่ากลัวเท่าตอนกลางคืน จนกระทั่งที่ได้เข้ามาสำรวจในห้องนี้ กล้องของสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่ม ก็บันทึกภาพสุดหลอนเอาไว้ โดยสิ่งนั้นคือรูปร่างสีดำที่มีขนาดตัวเท่ากับมนุษย์ ที่จู่ๆก็โผล่ออกมา และหากลองสังเกตดีๆ จะเห็นว่า บนลำตัวของสิ่งนั้นดูเหมือนจะไม่มีศีรษะ คล้ายกับผีหัวขาด
الحمد لله.
แต่เป็นที่น่าเสียดายที่คลิปนี้นานแล้ว และกล้องที่ถ่ายก็มีคุณภาพที่ต่ำมาก แต่นี่ก็คือคลิปที่ดังมาก และคนจำนวนมากก็ยอมรับว่ามันอาจจะจริง สองพ่อลูกแกรรี่และเอมิก้าได้มาวิ่งออกกำลังกายยามเช้า แต่ในวันนี้พวกเขาอยากลองอะไรใหม่ๆ จึงได้เปลี่ยนเส้นทางการวิ่ง จากปกติที่วิ่งกันอยู่ในสวนสาธารณะ วันนี้เลยออกมาวิ่งตามถนนแทน ซึ่งถนนเส้นนั้นมันได้ตัดผ่านป่าใหญ่ จนกระทั่งขณะที่กำลังวิ่งอยู่นั้น แกรรี่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมา เขาจึงหยุดวิ่งและหันไปมองรอบๆพื้นที่ ก่อนจะพบว่าสถานที่แห่งนี้มันดูพิลึกเอาอย่างมาก
Said we go for a run. And we just heard some voices and we just stopped and had a look in these woods. Look at how scary that is. Put the torch on.
Whoa.
Look at that one. That one's got red and black hair.
That is weird, isn't it?
ที่นี่มีสิ่งปลูกสร้างอยู่หลังหนึ่ง และบริเวณรอบๆนั้น ต่างเต็มไปด้วยหุ่นจำลองหลายสิบตัว ลักษณะของหุ่นแต่ละตัวนั้นก็มีความน่าขนลุกเหมือนกับจะมีผีสิงอยู่ยังไงอย่างนั้น พอลองไปดูที่สิ่งปลูกสร้าง แกรี่ก็สังเกตเห็นว่าตามผนังได้ถูกวาดไว้ด้วยลวดลายต่างๆ ให้อารมณ์เหมือนกับเขาได้อยู่ในหนังเรื่อง The Cabin in the Woods เลย
That is weird, isn't it?
There's one over there that is yeah. I love these.
Shine it. Shine it at the caravan.
Whoa.
What's the sign say?
เมื่อปีคศ 2016 ได้เกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อขึ้นที่แยกแห่งหนึ่งในอเมริกา โดยเหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิดของแยกนั้นพอดี เรื่องราวมีอยู่ว่า ในเวลาตี 2ของคืนวันนั้น บนถนนที่โล่งเตียน กล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพพลังงานสีขาวที่จู่ๆก็โผล่ออกมาอยู่ตรงกลางถนน ระหว่างนั้นเองก็ได้มีรถยนต์คันหนึ่งที่พุ่งเข้ามาชนใส่เลือนร่างนั้นอย่างจัง แต่ก็น่าแปลกใจมากที่สิ่งนั้นดูจะไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว จนเมื่อลองซูมกล้องเข้าไปใกล้มากขึ้น ก็เห็นว่าสิ่งนั้นดูเหมือนรูปร่างของผู้หญิงที่ลำตัวดูเลือนรางมาก จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า เธอคือดวงวิญญาณที่อาจจะเสียชีวิต ระหว่างที่ข้ามทางม้าลายนี้อยู่ก็เป็นได้ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ